คุณผู้ชมคะในช่วงวันที่ 14 มกราคมปีหน้านะคะจะมีการเปิดตัวหนังสือที่ชื่อว่าบันทึกความทรงจำของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสที่ชื่อว่า Hope หรือว่าความหวัง ปรากฏว่าในบางช่วงบางตอนค่ะของหนังสือที่ได้มีการเปิดเผยเนี่ย มีการระบุว่าช่วงจังหวะที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเดินทางไปที่อิรักในปี 2021 พระองค์ทรงรอดตายอย่างปาฏิหาริย์เพราะว่าเกือบจะโดนลอบสังหารในช่วงปีนั้น แต่ว่าได้หน่วยข่าวกรองลับอังกฤษช่วยชีวิตเอาไว้ทัน คือในบางช่วงที่หนังสือมีการระบุนะคะว่ามือปืนหรือว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยหนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงเอาระเบิดเนี่ยติดเอาไว้ที่ตัวเอง แล้วก็หลังจากที่พระองค์ได้รับคำเตือนจากหน่วยข่าวกรองลับอังกฤษ ยืนยันว่ามีผู้หญิงเนี่ยไปสวมระเบิดไว้กับตัว แล้วก็มุ่งหน้ามาที่เมืองโมซูลเพื่อตั้งใจจะระเบิดตัวเอง ระหว่างที่พระองค์นั้นทรงเสด็จ นอกจากนั้นค่ะ ในหนังสือมีการระบุว่าทางการของตำรวจอิรักได้มีการสกัดกั้น แล้วก็มีการจุดระเบิดทั้งหมด ส่วนในพระสันตะปาปาฟรานซิสได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็มองว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือผลพวง มันคือผลจากการที่มีสงคราม เรียกว่าเป็นผลไม้พิษของสงคราม ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณอย่างในๆนะคะว่าสงครามนั้นไม่ได้ส่งผลอะไรให้กับคนที่ต้องเดินทางหรือว่าให้กับคนที่อยู่ในประเทศแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนทั่วทุกคนด้วยค่ะ
ครับ ไปดูการเมืองในเกาหลีใต้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นทนายความเปิดเผยนะครับว่าประธานาธิบดียุนซอกยอน พร้อมที่จะว่าความให้กับตัวเองในคดีเกี่ยวกับการประกาศกฎอัยการศึกนะครับพร้อมเรียกร้องให้ปรับการสอบสวนของหน่วยงานต่างๆที่ดูเหมือนทับซ้อนกัน ทางด้านยุนซอกยอนซึ่งเป็นอดีตอัยการรัฐนะครับก็ทำเอาช็อกคนเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้ด้วยการประกาศกฎอัยการศึกกลางดึกนะครับเมื่อวันที่ 3 เดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับก่อนยกเลิกในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากถูกสมาชิกสภานั้นลงมติคัดค้านนะครับล่าสุดนั้นทางด้านซอกดองยอนทนายความและก็เพื่อนเก่าของยุนซอกยอนนั้นให้สัมภาษณ์ว่ายุนซอกยอนได้ขอโทษสำหรับการทำให้สาธารณชนนั้นตกอกตกใจไปแล้วแต่ขณะเดียวกันนั้นก็เชื่อมั่นว่าประเด็นดังกล่าวเป็นที่ถกเถียงจะต้องได้รับการแก้ไขและสำทับว่ายุนซอกยอนนั้นไม่เคยคิดว่าการประกาศกฎอัยการศึกถือเป็นการก่อกบฏทั้งนี้ยุนซอกยอนนั้นถูกสภาลงมติถอดถอนเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาและขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นกำลังพิจารณาจะยืนยันตามมติดังกล่าวหรือว่าคืนตำแหน่งให้กับยุนซอกยอนนอกจากนั้นยุนซอกยอนยังถูกสอบสวนด้วยว่าการประกาศกฎอัยการศึกเข้าข่ายกบฏหรือไม่ซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่ข้อกล่าวหาที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองเกี่ยวกับประเด็นนี้ยุนซอกยอนนั้นตั้งคำถามนะครับว่า กบฏที่ไหนจะยอมยกเลิกการประกาศกฎอัยการศึกตามมติของสภาหลังประกาศออกไปแค่ 2-3 ชั่วโมงส่วนคำถามว่าการประกาศกฎอัยการศึกละเมิดรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้นทางด้านในส่วนของซอกดองยอนก็ตอบบอกว่ายุนซอกยอนมองว่าการที่ฝ่ายค้านครอบงำสภาตัดงบประมาณและถอดถอนเจ้าหน้าที่รัฐบาลเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งเป็นเหตุผลสมควรในการประกาศกฎอัยการศึก ทนายความผู้นี้เสริมด้วยว่ายุนซอกยอนนั้นไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อสาธารณชนภายหลังถูกสภาถอดถอนและต้องระงับการปฏิบัติหน้าที่นั้นยังอยู่ในทำเนียบประธานาธิบดีพร้อมเรียกร้องให้สาธารณชนเข้าใจความเจ็บปวดของยุนซอกยอนที่ต้องรับมือกับอำนาจที่มากเกินไปของฝ่ายค้านอย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนว่ายุนซอกยอนนั้นยอมให้ความร่วมมือในการสอบสวนหรือไม่หรือจะยอมรับความพยายามในการส่งหมายเรียกของหลายหน่วยงานด้วยหรือไม่ ทางด้านทนายความนั้นยังระบุว่ายุนซอกยอนกำลังตั้งทีมกฎหมายเพื่อรับมือกับการสอบสวนคดีอาญากรณีประกาศกฎอัยการศึกรวมถึงกระบวนการในศาลรัฐธรรมนูญ ในขณะที่มีการรายงานข่าวครับว่าหน่วยรักษาความปลอดภัยสำนักงานประธานาธิบดียังคงไม่ยอมให้หน่วยงานสอบสวนเข้าตรวจค้นและศาลรัฐธรรมนูญแถลงเมื่อวานนี้นะครับว่าเอกสารที่เกี่ยวกับการไต่สวนที่พยายามส่งไปยังไม่ถึงมือยุนซอกยอนนอกจากนี้ตำรวจนายหนึ่งก็บอกนะครับว่าโนซังวอนอดีตผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองของกองทัพก็ถูกจับกุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกาศกฎอัยการศึกของยุนซอกยอนและถือเป็นนายทหารระดับสูง ที่ถูกควบคุมตัวในคดีนี้ทั้งนี้ทางด้านโนซังวอนนั้นเนี่ยถูกกล่าวหาว่าหารือแผนการเคลื่อนย้ายกำลังพลกับเจ้าหน้าที่กองทัพหลายคนที่ร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งก่อนที่จะยุนซอกยอนนั้นประกาศกฎอัยการศึก2วันนะครับ ขณะเดียวกันนั้นสำนักงานของฮันด็อกซูรักษาการประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็เปิดเผยว่าฮันด็อกซูได้หารือทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีชิเกรุอิชิบะของญี่ปุ่นที่ทั้งคู่เห็นพ้องให้คงความร่วมมือด้านความมั่นคงสามเส้ากับสหรัฐขณะที่เกาหลีเหนือและรัสเซียกระชับความสัมพันธ์ทางทหารใกล้ชิดและเกาหลีเหนือนั้นเป็นภัยคุกคามด้านนิวเคลียร์มากขึ้นครับ ศาลฎีกาฝรั่งเศสนั้นตัดสินยืนตามคำพิพากษาเดิมให้อดีตประธานาธิบดีนิโคลาซาโกซีซึ่งปัจจุบันนั้นอายุ 69 ปีมีความผิดในข้อหาทุจริตและก็ใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบระหว่างการดำรงตำแหน่งในปี 2550 ถึง 2555 นะครับสำหรับนิโคลาซาโกซีนั้นยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาดังกล่าวเมื่อปี 2564 ซึ่งเขาถูกโทษตัดสินจำคุก 3 ปี โดยใน 2 ปีนั้นศาลสั่งรอลงอาญาและซาโกซีก็จะต้องสวมกำไล EM แทนการติดคุกเป็นเวลา 1 ปีทางด้านพาสซิส สปิโนซีทนายความของซาโกซีก็บอกว่าซาโกซีจะยื่นอุทธรณ์ต่อศาลยุโรปเพื่อสิทธิมนุษยชนเพื่อท้าทายคำตัดสินดังกล่าวพร้อมบอกว่าซาโกซีนั้นจะปฏิบัติตามคำตัดสินที่บังคับให้เขาสวมกำไลติดตามตัวอิเล็กทรอนิกส์แต่ยังจะคงใช้ทุกวิธีทางตามกฎหมายที่มีอยู่เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองโดยซาโกซีบอกว่าไม่พร้อมที่จะยอมรับความอยุติธรรมอันเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวเองซาโกซีนั้นเป็นนักการเมืองสายอนุรักษ์นิยมนะครับซึ่งยังเป็นบุคคลสำคัญในวงการการเมืองของฝรั่งเศสแม้จะพ้นตำแหน่งแล้วตัวเขามักจะพบปะหารือกับทางด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสอยู่เป็นประจำเขาถูกศาลชั้นต้นตัดสินว่ามีความผิดฐานพยายามติดสินบนผู้พิพากษาแล้วก็ใช้อิทธิพลเพื่อแลกกับข้อมูลที่เป็นความลับเกี่ยวกับการสอบสวนเรื่องเส้นทางการเงินที่ใช้ในการหาเสียงของเขาในปีพ.ศ. 2550 ศาลพบว่าซาโกซีนั้นเนี่ยติดสินบนกินเบิร์ตอาซิแบผู้พิพากษา ผู้พิพากษาเพื่อแลกกับข้อมูลภายในเกี่ยวกับการสอบสวนข้อกล่าวหาที่ว่าซาโกซี่รับเงินที่ผิดกฎหมายจากลิเลียนเบตองกูทายาทบริษัทลอรีอัลซึ่งในคดีนี้ อาซิแบร์นั้นก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดเช่นเดียวกันอีกทั้งในปีหน้าคาดว่าซาโกซี่ก็จะต้องขึ้นศาลในข้อหาทุจริตและข้อกล่าวหาจัดหาเงินทุนที่ผิดกฎหมายเกี่ยวกับการใช้เงินทุนในลิเบียด้วยนะครับสำหรับการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 2550 ซึ่งซาโกซี่ก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดและหากถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีนี้ซาโกซี่นั้นอาจจะต้องโทษจำคุกเนี่ยเป็นเวลา 10 ปีทั้งนี้ซาโกซี่กลายเป็นประธานาธิบดีฝรั่งเศสคนที่2ในประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับที่ถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดคนแรกนั้นก็คืออดีตประธานาธิบดีชาร์กชีรักซึ่งเป็นนักการเมืองสายอนุรักษ์นิยมเช่นกันชาร์กชีรักถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานทุจริตในปี 2554 ซึ่งเป็นเวลา 4 ปีหลังจากที่เขาก้าวลงจากตำแหน่งครับ
พาคุณผู้ชมไปที่ไนจีเรียกันหน่อยนะใกล้จะเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะแต่ว่าที่ไนจีเรียเนี่ยเขามีการจัดคริสต์มาส fun fair ค่ะปรากฏว่าชาวบ้านในเมืองอิบาดันทางตะวันตกเฉียงใต้ของไนจีเรียมีการเปิดเผยนะคะว่างานที่จัดขึ้นมีเด็กมากกว่า 5,000 คนผู้ปกครองกว่า 10,000 คนเนี่ยไปรวมตัวกันแล้วเกิดเหตุโศกนาฏกรรมค่ะคือมีการเบียดกันจนเสียชีวิตหลังจากที่ผู้จัดเดินทางไปเพื่อเริ่มเปิดงานตำรวจมีการระบุนะคะว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีเด็กเสียชีวิตกว่า 35 ศพแล้วอีก 6 คนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแม้ว่ายังไม่แน่ชัดว่าเหตุการณ์จริงๆหรือว่าสาเหตุเนี่ยอะไรทำให้ไปสู่เหตุการณ์นี้ก็คือการเบียดกันจนเสียชีวิตแต่ทางผู้จัดสัญญาว่าจะมอบเงินให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานถ้าตีเป็นเงินไทยนะคนละราวๆ111 บาทแล้วก็จะมีอาหารฟรีให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วยนะคะที่สุดแล้วเนี่ยตำรวจก็สามารถจับกุมผู้อยู่เบื้องหลังการจัดงานได้ถึง8คนและหนึ่งในนั้นก็คือนาโอมิซิเลคุนาโนคนนี้เป็นคนที่หลายคนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ
ครับคือถ้าไปดูจากคลิปเนี่ยคือเขาเนี่ยหว่านเงินมาจากระเบียงชั้นบนเอาเงินหว่านลงมานะพอเงินหว่านลงมาปุ๊บเนี่ยคนหมื่นกว่าคนน่ะ
ก็แย่งกัน
วิ่งเข้าไปแย่งเงินกันแล้วก็เลยเกิดการเหยียบกันเสียชีวิตนะ คือโอ้โหนะนี่เขาก็มีการควบคุมตัวผู้ที่ดำเนินการในเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ